ไม่งหน้าตาตุ๊กตาแม่นว่าเป็นตุ๊กตาละอ่ะจะให้เล่นตุ๊กตานั่งอยู่ตรงนั้นไม่ต้องลุกมาเดี๋ยวเอาให้
อ่า ได้เล่นตุ๊กตาแล้ว มา หนูจะตั้งชื่อตุ๊กตานี้ว่า ไอ้บาสไอ้บาสไอ้ตอแหล
เอามึงด่ากูตีอีอ้วน
หนูด่าตุ๊กตาหนูบาส
เออแล้วไป
โอ้ ไม่หาเรื่องนี่หว่า ไอ้สัตว์
เอาอีอ้วนมึงด่ากูตี
หนูด่าตุ๊กตาหนู
เอาแล้วไป
โอ้ไปเร็ว
เอามึงด่ากูตีอีอ้วน
ด่ามึงนั่นแหละ อ่ะเล่นต่อดีกว่าอึ๊บ
กูปวดตัวด้วย
อึ๊บเฮป
อ่ะหนูเอาอเล็กสวย
อ่าเปลี่ยนกันเล่นนะ ทีนี้ จะตั้งชื่อ จะอันนี้คือตุ๊กตา อ่า ตั้งชื่ออะไรไอ้บาส
ชื่อยง
ชื่อยงไม่ได้ เดี๋ยวมันบาป
เอ่อฮับยิการไอ้มนต์เลยบัดนี้ตุ๊กตาตัวนี้ อืมซื้อหยังกันนะ
อยากการแรกเลยอีหล่ะ
ซื้อบักบาทได้เนาะฮับอืมบักบาทบักสันตีน
หน้ากูตีอีสาวอีสวย
กูด่าตุ๊กตากู กูไม่ได้ด่ามึงอย่าอย่ามาบ่ายอย่ามาบ่ายอย่ามาบ่ายกูสวดมึงเนี่ยบายจะมาดึงอย่ามาดึงหัวมึงเป็นเซียวเหล่นมึงเนี่ยนี่
อืม อืม
อย่าเฮ็ดจังสั้นเลยจังสั้น
ขอซะ
บ่ได้ดอกบักคุย
มึงด่ากูตีอีสวย
อ่ะหนูด่าตุ๊กตาหนูแหมจะหาเรื่องจีบักหัวหยอง
มึงด่ากูตี
กูด่าตุ๊กตาหนูยังไงอยู่แหมไอ้กูสวบเด้อ
อ๋อมึงด่าตุ๊กตา
บักสามารถ กูด่ามึงอะล่ะ
ไอ้อีสวย
อืม อย่าได้กูสวบแต่เด้หรือมึงจะเลี้ยงกูมากกะจางกูก็กล้าสวบเด้มึงอ่ะ
แง่
อย่าลืมเด้ว่ามีพรบคุ้มครองสัตว์นะไปเด้อบอกกูบ่ได้ด่ามึงกูกำลังสิสวบอีอ้วนนี่บ่ได้ย่านเด้ห่วยหุ่นบ่เกี่ยวใส่เดียวเด้เบิดเด้อมึงอ่ะฮะมาแม่ใหญ่จังสั้นใหญ่จังสั้นอย่ากูสวบมึงเด้มาอยู่กับตุ๊กตากูเด้
ถือกูซะเนาะ
บาสจริงๆมันเป็นของเรานะบาสบาสหยิบคืนมาเลย
เออของหนูใช่ไหมลูก
เออกูตั้งชื่อใช่ใช่บาสไปหยิบคืนมาเลยบาส มึงไปหยิบคืนมาเลยบักอ้วน มึงอะเป็นคนเอาไปไปหยิบมา
มาขนาดดึงออกจากปาก
มึงหยิบมา หยิบมา
ไม่สิไม่กล้ายิ้มมันเขียวเต็มปากอยู่ เนี่ย
หยิบมา
นิ้วหายมากเป็นได้เลย
เออผมอยากสะล่อเรื่องชาวบ้านอะ <laughs> ขอเรื่อง
จักเหนียวมาเอามาเอาสิมาเอาของแม่สิ
อยากมีซีนอะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้นะแม่ เอาคืนเข้าไปเถอะ
เอาที่เหนียว
แม่
ตีตี
เออแม่ แม่ไม่ตอบเลยขออนุญาตนะครับ อาขอ
เออ นั่งลงนั่งลง
เพื่ออีหยังเอากูถามเนี่ยบักคะนี่เพื่ออีหยังว่าบักสันดานเนื้อยังมากสอหลอดใจแหละเหยียบนากูเหยียบนากู
เออ ไม่ได้อันนึงก็ขอได้อันนึงแล้วกัน เออเอาไปละกู
เอากูนึกว่าสิว่าเอาให้แม่
เออพอดีมาเอาสิ้นน้อยแล้วก็ไป เออ จับลงมึงจับไปยีสากมึง
เสียวว่ะ เอาดูพี่แบงค์จับดู
อย่าเฮ็ดจังซั่นโอ้เสียงกูพากเสียงผิด <laughs> เสียงบักกะจ้าแม่งเอ้ย
เดี๋ยวข้าเจ้า
<coughs> ทำไม
อย่าตั้งสั้นอย่าตั้งสั้นแม่งอย่าตั้งสั้น
มันบอกกล้ากัด
อย่าอย่าตั้งสั้นอย่าตั้งสั้นอย่าตั้งสั้น
เอาให้สากเล่นบ้าง เอาให้สากเล่นบ้าง สวย
เอามานี่มาจากเอาเองจากมาอย่ามาจะห้ามกูมาจะห้ามกูมา
อย่าเพื่อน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 
มาจะห้ามกู
จาก
มาจะห้ามกูกูจะไปเอาตุ๊กตาอืมกูยังลุกลุกยากอยู่บางที
อย่าเพื่อน
ว้าย
ข้าวเจ้า
เอาให้สากเล่นบ้างอาสากเอามาเอามาสาก
ไม่จะมาจะจะมาจะห้ามกูมาจะห้ามกู
มันจะกัดกันมันจะกัดกันมันจะกัดกัน
อืมอืมเอาใหม่นะเดี๋ยวจะให้สากใหม่อ่ะเอาให้สากบ้าง เอาให้สากบ้าง
กูยังไม่ได้ลุก
ปล่อย ปล่อย
จากใจเย็น
ปล่อย
จากใจเย็นลูก
สากจะ
จากใจเย็น
โอ้ย กูอยากได้ตุ๊กตากูคืนมาจะห้ามบัตร
ปล่อย เออเอา
อีหลีเนี่ย
มาเอา เอาสากไปเอากับโยง
เอาลูกอ่ะ นี่ได้แล้ว
ย้อนมึงอะไรบอกเขาเจ้า กูเลยบ่ได้เลยบอกควายมึงนี่บอก
หาหมูเขา
เฮ้ย
ไม่ได้บอกเขาเจ้าอุ้ยไปแล้วไปแล้ว
กูจะมาเกี่ยวแล้วนั่นมันได้ไปเลยมันไปเข้าห้องเลย
เครียดไหม
แม่มึงไงย้อนมึงพูดเดียวบอกเขาเจ้าเฮ็ดจังไงล่ะกูจังได้ขึ้นมาเนี่ยมึงกันละ
โอ๊ยยังมาด่าผัวอีก
เครียดบอกเขาเจ้าได้บอกเขาเจ้า
ยังมาด่าผัวอยู่
ยัง
โอ้ใครใครลูกใครมันแกล้ง
เอ้ยหนูอยากได้ตุ๊กตาหนูอะ
โอ้มันมาแกล้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายไปซื้อให้ลูก
เจ้าละเอาให้มันน่ะนะ
เดี๋ยวมื้อจะไปซื้อให้อีหลี ไม่ไม่หลอก ไม่โกหก
อืม เฮ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายไปซื้อให้ลูก
กูก็ศูนย์เหรอวะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันสิเข้าไปในห้อง มันบ่มีผู้แย่งมันมันกะมันออกมาต่อเบิ่งดู
อืมอ่ากูได้ตุ๊กตา กูได้ตุ๊กตา
ไปไปไปแย่งมัน ไปแย่งมัน
อืมมันอ้วนให้จังไหนวะ
โอ้
มีตัวอื่นมาวะ
ย
มีหยังอิหยัง มีน้ำบอลปุ่นี่ เบิด เบิดแน่เลยละกูบ่นี่เบิดคักเบิดแน่
เอาเอาเอา
อืมอิหยังนี่
ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายซื้อมาให้
เออมึงแน่จริงมึงเข้ามาสิวะ <laughs> มึงเข้ามาสิเอ้ยหลุด
ไปไปแย่งข้าวสารไปลูกไป
โอ้เครียดแล้วอีสวย
เมียมันเครียด สวยมานี่มา สวยเดี๋ยวพ่อเอาคืนให้
อย่าตัวเด้
เครียดอีหลี
อย่าตัว
เครียดแล้ว
มึงผู้เดียวละมึงตลอดเลยบอกเขาเจ้า
อยากไม่อีสั้นปากกาเจ้า
ใส่ผัวอย่างเดียวเนาะ
อย่ามาใกล้นะ